สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่สามธันวาคมปีสองห้าหกเจ็ดราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้าวันนี้ปรับตัวขึ้นเงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ สามสิบสี่จุดห้าสองศูนย์ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ทองคำสปอร์ตแกว่งตัวในกรอบราคาพยายามสร้างฐานโดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะเคลื่อนไหวที่บริเวณ สองพันหกร้อยสามสิบเก้าจุดห้าศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งศูนย์หกจุดสามแปดสอง จุดด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ เทขายทองคำออก สองจุดห้าเก้า ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ แปดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเก้าหก ตันท่ามกลางการแข่งข้าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐหลังการขู่ขึ้นกำแพงภาษีของประเทศกลุ่มบริกของนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่สหรัฐหากกลุ่มประเทศดังกล่าวนะคะมีการสร้างสกุลเงินใหม่เพื่อทดแทนการใช้เงินดอลลาร์โดยลดความเป็นไปได้ที่กลุ่มประเทศดังกล่าวนะคะจะให้กำเนิดสกุลเงินใหม่โดยใช้ทองคำเป็นสินทรัพย์ประกันความเสี่ยงขณะที่ความไม่ชัดเจนเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟดส่งผลให้นักลงทุนระมัดระวังการซื้อขายมากขึ้นขณะที่ทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์ความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์จากรายงานล่าสุดนะคะจากการหยุดยิงที่ยังไม่แน่นอนในเลบานอนอาจล้มเหลวหลังจากอิสราเอลและกลุ่มอิสบอลเลาะห์ยังคงตอบโต้กันแม้จะมีข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวก็ตามสำหรับวันนี้นะคะมีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่ประจำเดือนตุลาคมรวมถึงติดตามการแสดงความคิดเห็นของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเฟดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไปแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันหกร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์และ สองพันหกร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ สองพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์และ สองพันหกร้อยหกสิบหก ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่สามธันวาคมปีสองห้าหกเจ็ดราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำสองครั้ง ราคาครั้งที่สองปรับลดลงมา ห้าสิบบาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ ห้าสิบบาท
แม่สิงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ